อย่ามาเกี่ยวข้องกับพวกเขาอีก ในสายตาของเขาตอนนี้ เขาหลงเช่าเชิงหยุนมาก ในการเริ่มชอบใครสักคน ในตอนแรกก็จะมีความสุขมาก และเช่าเชิงหยุนรู้ทุกอย่างและมีความสุขที่ได้เห็นแบบนั้น หากเป็นแบบนี้ซินหลงจะต้องเจ็บมากแน่ๆ ความรุนแรงของความเจ็บก็ขึ้นอยู่กับความรู้สึกผิดชอบชั่วดีของเช่าเชิงหยุน และเต็มใจจะตอบสนองความจริงใจของเขาหรือเปล่า พอมองไปที่ซินหลงแล้ว ฉันก็นึกถึงตัวเองในอดีตนะ ฉันไม่รบกวนเวลาทานอาหารของคุณแล้ว กลับไปแล้วฝากทักทายคุณลุงกับคุณป้าด้วยนะ สำหรับสิ่งที่เธอพูดเมื่อกี้ ฉันจะพามันกลับไปด้วยแน่นอน ถ้าสุดท้ายแล้วคุณให้อภัยเขาไม่ได้ก็อย่าให้อภัย ออกไปจากเขาให้เร็วที่สุด อย่ามาเกี่ยวข้องกับพวกเขาอีก เช็คบิลของโต๊ะสามสิบสองด้วยนะครับ ได้ครับ นี่คือบิลโต๊ะสามสิบสองครับ มีความเป็นผู้ใหญ่ มั่นคง ตรงต่อเวลา และมีน้ำใจ มีคนชอบเขามากมายเลย ผู้ชายที่ไม่แสดงออกว่าชอบใคร น่าดึงดูดจริงๆ นายบอกว่าอยากถ่ายรูปกับเขาไม่ใช่หรอ อ่า ใช่ครับ กลับกันเถอะครับ พรุ่งนี้เช้าเราต้องรีบบินกลับ รีบกลับไปพักผ่อนที่โรงแรมเถอะครับ นายไม่ไปดูดอกไม้ไฟก่อนสวนจะปิดหรอ นายอยากดูไม่ใช่หรอ อย่าดูเลยครับ เราต้องใช้เวลาขับรถครึ่งชั่วโมงกว่าจะถึงโรงแรมนะครับ เรารีบออกไปแต่เช้าจะได้ไม่ต้องไปต่อแถวกับคนอื่นครับ ไม่เอาครับ ฉันชอบน่ะ ฉันจะซื้อกลับไปเป็นของฝาก นอนเถอะ ถึงโรงแรมแล้วฉันจะเรียกนะ ไม่เป็นไรครับ ผมไม่ง่วง ผู้หญิงที่เราเจอวันนี้ เธอ คุณเคยคบกับเธอหรือเปล่าครับ เธอเป็นแฟนฉันตอนเรียนมหาลัยน่ะ เธอดูเหมาะกับคุณดีนะครับ ทำไม ทำไมถึงเลิกกันล่ะครับ ไม่ต้องบอกก็ได้ครับ ขอโทษที่ไม่สุภาพครับ ทำไมจะพูดไม่ได้ล่ะ ตอนนี้เธอมั่นแล้ว เราก็เลิกกันด้วยดีนะ หลัวเหวยฉี เธออยากหาคู่ที่เหมาะสมกับตัวเองให้เร็วที่สุดน่ะ เราเข้ากันได้ดีทุกอย่างเลย ไม่มีอุปสรรคหรืออะไรที่เข้ากันไม่ได้ แต่ฉันไม่อยากรีบแต่งงาน และฉันตกลงกับเธอไม่ได้ การแต่งงานเป็นสิ่งที่แตกต่างกันที่สุดของเรา ไม่มีใครยอมใครเลย สุดท้ายพวกเราก็รู้ว่าไม่จำเป็นต้องฝืนต่อไป เราเลยจบความสัมพันธ์กันก่อนที่ฉันจะเรียนจบน่ะ เพราะเขาไม่อยากรีบแต่งงานเลยเลิกกับคนรักที่ดีแบบนั้น ทำไมเขาถึงยอมคบกับฉันตอนนี้ล่ะ ใช่สิ เขาไม่ได้คิดว่าความสัมพันธ์ของพวกเราเป็นความสัมพันธ์ธรรมดาธรรมดา สำหรับเช่าเชิงหยุนมันก็เป็นแค่ข้อตกลง เป็นความสัมพันธ์หนึ่งปีระหว่างฝ่าย เอ และฝ่าย บี ยังเป็นสิ่งที่ทำเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใหญ่ เธอกำลังเตือนฉัน เธอเข้าใจมันใช่ไหม น่าเสียดายนะครับ ถ้าฉันแต่งงานกับเธอในตอนนั้น ตอนนี้นายจะทำยังไงล่ะ สิ่งที่ลั่วเหวยฉีพูดเมื่อกี้ทำให้เขาสนใจสินะ ภายนอกเขาดูนิ่งๆ แต่ในใจต่างกันมาก หากเขายังคิดเพ้อเจ้อเกี่ยวกับคำพูดของคนอื่น ความสัมพันธ์ที่สั่งสมมาก็จะค่อยๆห่างเหินกันไป ฉันหิวน้ำนิดหน่อย นายเทไวน์แล้วใส่น้ำแข็งให้ฉันหน่อยสิ ครับ ที่รัก คืนนี้ฉันพยายามถามเรื่องในอดีตของเช่าเชิงหยุน ฉันควบคุมความคิดบ้าๆของฉันไม่ได้ และฉันก็ต่อต้านเขา ทำให้เขาโกรธ ตอนนี้เหมือนฉันโดนลงโทษในสิ่งที่ทำลงไป ถามใจตัวเองว่านายต้องการอะไรมากที่สุด อย่าพยายามแข่งกับฉันตลอดเวลาเลยนะ ที่รัก เข้าใจไหมว่าฉันหมายถึงอะไร เข้าใจเหรอ ไม่เข้าใจ ฉันอยากได้ยินเขาพูดว่าชอบสักครั้ง ไม่ต้องถึงขั้นคำว่ารัก แค่คำว่าชอบ เครื่องบินกำลังเทคออฟ เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสาร กรุณาอย่ายืนหรือเปิดชั้นวางสัมภาระ รอให้เครื่องบินลงจอดสนิทก่อน ค่อยปลดเข็มขัดนิรภัยนะคะ ขอบคุณที่เลือกเที่ยวบินของเรา ไว้เจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมอ่านข่าวนะ นายเห็นข่าวหรือยัง ทำไมพวกเขาสองคนส่งข้อความหาฉันล่ะ หลังจากลาออกก็แทบจะไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย ข่าวด่วน เหยื่อแจ้งความรองคณบดี ใช้ตำแหน่งคุกคามทางเพศนักศึกษา สอบสวน เรื่องละเมิดทางเพศหรอ มันจะบังเอิญขนาดนี้เลยหรอ เรียบร้อยไหม ดีเลย ฉันเพิ่งจะถึงน่ะ โอเค ส่งข่าวมานะ เช่าเชิงหยุนเป็นคนทำสินะ อืม เข้าใจแล้ว กลับบ้านก่อนนะ ไปพักผ่อนให้เต็มที่ก่อน ขึ้นรถสิ เช่าเชิงหยุน ผมไม่อยากอยู่บ้านเฉยๆแล้ว ผมหางานทำได้ไหม ผมทำงานไปด้วยแล้วเรียนไปด้วยได้